สวัสดีค่ะ
โอเคครับ รบกวนแนะนำชื่อแล้วก็บทบาทที่ได้รับแล้วก็อธิบาย character ของเรานิดหน่อยครับ
ค่ะก็สวัสดีค่ะ ชื่อเนยพิชชาภานะคะ รับบทเป็นไอรีนค่ะ character ของไอรีนนะคะ ก็จะเป็นคนอ่อนโยนใสๆขี้กลัวแล้วก็หวาดระแวงค่ะ แต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ยก็มีความกล้าแล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจมากเลยค่ะ
ก็สวัสดีครับ ชื่อโลมาพศุตม์นะครับ ก็ รับบทเป็นผัดครับ ก็ character ของเขาก็จะแบบดูมีพิรุธ เก็บความลับไม่อยู่ แล้วก็ดูแบบว่าค่อนข้างจะกวนประสาท ก็ นั่นแหละครับผม
สวัสดีค่ะหนูชื่อว่าเด็กหญิงปิติเนธนิชรพันธ์ชื่อเล่นชื่อบีบีค่ะ แต่ว่าหนูได้รับบทเป็นตัวละครที่ชื่อว่าแอลลี่ค่ะ เป็นตัวละครแอลลี่จะเป็นแบบตัวเอาแต่ใจ งอแง ดื้อๆ แต่ว่าถ้าแบบสรุปแบบจริง ๆ ก็น่าจะเป็นตัวที่น่ารำคาญที่สุดในเรื่องค่ะ
ชื่อโอเคชยพรหมนะครับ ได้รับบทเป็นกริชนะครับกริชนั่นแหละครับ ก็ทำเป็นลูกน้องคนขายประกันนะครับ แล้วก็เอาไม่ใช่ครับ ก็เป็นจากดูจากโปสเตอร์นะครับ เป็นคนถือไวน์ก็เป็นพนักงานโรงแรมนะครับ ลึกๆก็เป็นตัวลึกลับ แล้วก็ ไม่ค่อยยิ้มแย้ม แล้วก็ไม่สดใสเท่าไหร่เลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเจฟครับ รับบทโดยเป็นทาวินครับ ก็ตัวผมตัวละครทาวินก็จะเป็นคนแบบเงียบๆแต่ว่าเป็นคนสุภาพครับ <laughs> เป็นคนดีครับ
ความสนุกหรือว่าความท้าทายในภาพยนตร์เรื่องนี้นี่เป็นยังไงบ้างครับ เพราะว่ามีบางคนก็เป็นมือใหม่ด้วยนะครับ ลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
สำหรับผมแล้วด้วยความที่ผมเป็นมือใหม่เข้ามาใหม่ครับก็แรกๆไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไงดีครับ แล้วก็ไม่รู้ว่า จะแอคยังไงดีให้มันเข้ากับ สถานการณ์ครับแต่ก็ได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆกับเพื่อนร่วมทีมครับก็แล้วก็ เข้าใจกับทีมงานครับ แล้วก็ได้ ทำงานตามที่ ทีมงานต้องการครับประมาณนี้ครับ
ความสนุกก็คือ เราก็ได้เป็นทั้งกำกับแล้วก็มาแสดงด้วยก็ผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายแล้วก็ครั้งแรกที่ แสดงเหมือนกัน แต่ว่าเราก็ได้กำกับมาหลายคนแล้ว แล้วก็หลายซีนแล้วก็ แบบ blocking อะไรอย่างนี้ ผมก็คิดว่าก็พัฒนาตัวเองไปเยอะมากครับ
ค่ะก็เรื่องนี้นะคะทำให้ก็สนุกมากๆเลยค่ะเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้เล่นมาเป็นนักแสดงเพราะว่าที่ผ่านมาหนูทำงานเบื้องหลังมาโดยตลอดค่ะแล้วก็เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่ได้เล่นเลยก็รู้สึก ท้าทายมากๆค่ะเพราะว่าส่วนตัวแล้วเป็นคนขี้อายแล้วก็ไม่ค่อยกล้าแสดงออกอยู่แล้วเลยรู้สึกท้าทายกับตัวเองมากๆเลยค่ะ
ก็ ก็สำหรับผมนะก็บอกคำเดียวเลย ยาก ก็ความที่ผมเพิ่งมาเล่นรอบแรก ก็ รู้สึกว่าแบบมันดูมีอะไรเยอะกว่าที่แบบเห็น แบบอย่างเช่นแบบการถ่าย มีแบบมีหลายคัดมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนถ่ายก็โดนไปประมาณ18 เทค ก็ สุดยอดครับผม
ก็ถ้าถามแบบนี้ก็น่าจะตอบว่าสองอย่างเลยค่ะ มันก็สนุกด้วยค่ะ เพราะว่านี่ก็คือครั้งแรกที่ได้เข้า Film House มาครั้งแรก เพราะว่าหนูไม่ได้แบบเคยแสดงแบบจริงจังขนาดนี้หรอกค่ะ แล้วมันก็สนุกด้วย เพราะว่าเราจะได้แบบจะได้ดูบทแล้วก็ต้องแบบพยายามจำแล้วก็ต้องท่องให้ได้อะค่ะ มันก็ยากแล้วก็สนุกเหมือนกันค่ะก็
การทำงานร่วมกับ ทีมงานเพื่อนๆคนอื่นรวมถึงนักแสดงที่เป็นคุณครูแล้วก็รวมถึงนักแสดงที่เป็นเด็กด้วยเป็นยังไงบ้างครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง The DUSK
ก็ <laughs> มันก็ หนูก็จริงๆแล้วหนูแบบไม่ได้เคยคุยกับใครมาก่อนเลยนะคะแบบ ถ้ายิ่งเป็นรุ่นพี่หรือแบบพี่ๆโตกว่าหนูอะก็ยิ่งไม่เคยแบบคุยกันเลยก็เลยแบบนี่ก็น่าจะเป็นแบบสิ่งที่ดีจะได้คุยกับคนอื่นบ้างแล้วก็แบบทำงานร่วมกันหมดค่ะ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรฮะ ก็แบบก็โอเคดี ก็ดีครับ ก็อาจจะมีปัญหาบ้างนิดหน่อยครับก็ ดีดีอยู่ครับดีครับ
ค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะเพราะว่า ก็ได้ทำงานร่วมกับครูที่ไม่เคยคุยหรือว่าไม่เคยรู้จักมาก่อนด้วยค่ะแล้วก็รวมถึงน้องๆในทีมหรือว่านักแสดงเองด้วยก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็แอบกังวลนิดๆค่ะว่าเราจะเล่นได้จริงไหมเราจะเล่นตามบทกับคนที่เข้าฉากด้วยได้จริงไหมค่ะ
ก็ที่ท้าทายมากๆก็เป็นสำคัญเรื่อง manage ในเรื่องของเวลาครับในเวลาเราไปในซีนไหนแล้วก็ต้อง ให้เขาแบบแสดงให้เสร็จแล้วก็แบบรีบๆให้เทคน้อยที่สุดเพื่อจะได้สมบูรณ์แบบมากที่สุดครับ
ก็ ได้ทำงานกับร่วมทีมครับอะไรอย่างนี้ครับก็ได้รู้จักแบบพี่ๆแล้วก็น้องๆมากขึ้นครับอะไรอย่างนี้ก็ได้ ทำงานร่วมกันแล้วก็ได้เข้าใจว่า จากทำงานแบบไหนแล้วก็ผมก็ได้ ทำตามที่ เขาต้อง ส่งงานมาให้อะไรอย่างนี้ครับผมก็เข้าใจพยายามเข้าใจแล้วก็ได้สัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นครับกับรุ่นพี่รุ่นน้องครับทั้งเพราะว่าผมเป็น มือใหม่แล้วก็เป็นเด็กใหม่จากที่นี่ด้วยครับ
ฝากหนังเรื่องนี้ของพวกเราด้วยนะคะเพราะว่าพวกเราตั้งใจทำกันมากๆเลยค่ะแล้วก็มาร่วมหาคนร้ายในเรื่องนี้ไปด้วยกันนะคะแล้วหวังว่าจะได้พบกันในโรงภาพยนตร์ค่ะ
เย้ ขอบคุณค่ะ